กันจอมพลังดำเนินการกับนายสุธีตาเลี้ยงที่กระทำอย่างโหดร้ายกับเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา ที่สภ.พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ กันจอมพลังพร้อมผู้เสียหายน้องชบาและแม่เข้าแจ้งความเพิ่มเติม ติดตามคดีเก่า คุณกันระบุว่าวันนี้ตั้งใจมาหาผู้กำกับสภ.พนมดงรักเบื้องต้นได้ คุยอัปเดตข้อมูล เรื่องการสอบสหวิชาชีพต่างๆได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังมีกรณีเพื่อนของตาเลี้ยงข่มขู่ระบุว่าจะไล่ออกจากที่พักและ บอกว่าแค่ตาบอดยังน้อยไป ซึ่งก่อนที่ กันจอมพลังจะได้พบกับผู้กำกับได้มีชายคนหนึ่งบุกมาที่สภ.พนมดงรักแสดงกิริยาใช้นิ้วชี้หน้าคุณกันและตะโกนพูดอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณกันระบุว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย อยากจะดำเนินการแจ้งความให้ตรวจสอบเนื่องจากชายดังกล่าวเป็นชาวต่างด้าวที่มีอาชีพขายโรตี เชื่อซึ่งเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทย ชาวต่างด้าวไม่สามารถทำได้ คุณกันระบุเพิ่มเติมว่าหากไม่ดำเนินคดี ก็จะเกิดความไม่ปลอดภัยกับสองแม่ลูก คดีความโหดร้ายซึ่งเขากล้าทำกับเด็กที่เขาไม่มีทางสู้เลย แล้วน้องเขาเล่าให้กันจอมพลังฟังว่าน้องเขาถูกจับหน้าอกในบ้าน แล้วบอกกับแม่เขา แม่เขาก็ไปบอกกับยาย ยายไม่เชื่อ ผมถามนะ อันนี้รักผัวมากกว่าลูกในไส้
มึงอย่ามาเอาความเป็นญาติเลยนะเพราะเมื่อกี้ถ้าเป็นพฤติกรรมของญาติหรือพฤติกรรมของความเป็นมนุษย์เนี่ย นะเขาทำแบบนี้เหรอผมถามหน่อย ไม่มีสลดมาบอกว่าใครพาหนูส่งโรงพยาบาล แม่ส่งโรงพยาบาล เออ เป็นไงอะนะอ้าว ต่อ
อืมเห็นว่าเหมือนเขาอ้างว่าไอ้บ้านที่มันอยู่ในคลิปมันเป็นบ้านเขาด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวผมเนี่ยนะจะไปถามคือชื่อสัญญาเช่ามันอาจจะเป็นชื่อมันก็ได้แต่คนที่จ่ายเงินน่ะทุกเดือนน่ะแม่เขาบอกเขาจ่าย นะผมถามว่าถ้ามึงเป็นเจ้าของบ้านอ่ะมึงจะต้องงัด เข้าไปแบบในคลิปเหรอ มึงมีปัญหาอะไรอ่ะ ใช่ป่ะมึงเป็นเจ้าของบ้านมึงก็อ่ะเคาะประตูบ้านเข้าไปดิ แต่ไม่ใช่มึงแบบมึงในคลิปก็เห็นถือหนังสติ๊กอ่ะมึงไม่เจ้าของบ้านมึงถือหนังสติ๊กงัดกระจกทำไม มึงเจตนามาแล้วมึงตั้งใจมาแล้วไม่งั้นมึงไม่ถือมาหรอกมึงไม่ได้ไปหยิบได้ตรงนั้นนี่มึงเจตนามาแล้ว นะ
ค่ะย้อนกลับไปนิดนึงพี่กันเอ่อเรื่องวันนี้ที่ก่อนจะพามาร้องผู้เสียหายไปร้องกับพี่กันยังไงบ้างคะ
ครับเขาก็มาขอความช่วยเหลือคือเรื่องของกลัวแหละและคือกลัวนะผมสอบถามเรื่องทางความคืบหน้าทางคดีอ่ะก็ต้องบอกว่าตรงนี้เขาทำดีเขาทำดีมากอยู่แล้วนะครับนะในส่วนของการคุกคามมากกว่านะเดี๋ยวมีคนไปตบเขาที่บ้านมั่งเดี๋ยวมีคนไปไล่เขาออกจากบ้านมั่งอย่างเงี้ย ผมว่า มันมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ ยืนจ้องหน้าเขาเมื่อกี้ ผมถามว่าวันนี้ต้องทำอะไรแล้วไม่อย่างนั้นนะ วันนี้เนี่ยนะ จริงๆเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยผมว่าถ้าปล่อยไปมากกว่านี้นะเรื่องใหญ่กว่านี้อีก นะ มาดูเดี๋ยวสักวันหนึ่งคงผู้มีผู้หญิงถูกบุกเข้าไปซัดอยู่นะเพราะนี่มันไม่กลัวอะไรเลยนะ เดี๋ยวให้ทาง
ผู้กำกับสภ.พนมดงรักระบุว่าเป็นเรื่องของชาวพม่ามีปัญหากัน ขณะเกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ตอนบ่ายสามโมง นางแก้วยายของน้องชบากับนายสุธีตาเลี้ยงและแม่ของน้องชบาผู้เสียหาย มาอยู่ในพื้นที่มาสองปี วันเกิดเหตุมีการงัดแงะบุกเข้าบ้านไปทำร้ายคนในบ้าน ใช้หนังสติ๊กยิงน้องชบาอาการเบื้องต้นระบุว่าไม่ได้ตาบอดหรือไม่เพราะว่ายังสามารถมองเห็นในระยะหนึ่งฟุต ขณะเกิดเหตุมีการแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งสายตรวจเข้าระงับเหตุและเชิญตายายมาที่สภ.เนื่องจาก ยายมีพฤติกรรมข่มขู่น้องชบา จึงมีการฝากขังไปเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนตัวตาที่คุณกันเจอได้นัดให้การในวันนี้แต่เจ้าตัวอ้างว่ามาแค่ส่งของ ตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวมาสอบสวนและได้แจ้งข้อกล่าวหาในกรณีที่ชาวต่างด้าวมีพฤติกรรมข่มขู่และมีการค้าขายโรตี ซึ่งตรงนี้คนต่างด้าวไม่สามารถจะมาค้าขายได้เพราะเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเท่านั้น จะดำเนินการตรวจสอบทันทียืนยันดำเนินคดีให้ความเป็นธรรม ทั้งสองฝ่ายและอาจจะมีคำสั่งขับออกนอกสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหก สองห้าหกเจ็ด ที่สภ.พนมดงรักได้ จับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมายกับนายสุธีที่เป็นตาเลี้ยงตามข้อกล่าวหา พี พี News Thailand รายงาน